คุณผู้ชมคะระดับน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีที่ยังเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องทำให้ตอนนี้พื้นที่เศรษฐกิจตลาดชุมชนโรงเรียนบางแห่งมีน้ำท่วมสูงบางจุดเกือบ1เมตรค่ะชาวบ้านต้องเร่งป้องกันร้านค้าไม่ให้ถูกน้ำท่วมแต่ว่าค่อนข้างโกลาหลเพราะว่ากระสอบทรายดินก็เริ่มหายากและมีราคาที่สูงจนทำให้ชาวบ้านซื้อไม่ไหวนะคะติดตามจากคุณจิราพรคำพาพันธ์ยังคงอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะเชิญค่ะคุณจิราพรคะ
ค่ะคุณพรวดีคะนับว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะที่น้ำได้ทะลักเข้าท่วมถึงพื้นที่เขตเศรษฐกิจของเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะดังนั้นค่ะจึงทำให้พ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดนั้นเตรียมพร้อมที่จะรับมือกันไม่ทันแน่นอนค่ะว่าการซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นกระสอบทรายแล้วก็ดินพร้อมๆกันจึงทำให้ราคาสินค้าที่นี่ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงขึ้นค่ะ วันนี้กระสอบทรายและดินทรายกลายเป็นสินค้าที่หายากภายในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีไปแล้วนะคะร้านค้าหลายแห่งต้องใช้ถุงพลาสติกใส่น้ำให้เต็มแบบนี้ค่ะแล้วนำถุงน้ำใส่ลังผลไม้อีกชั้นก่อนจะนำมาวางปิดทับประตูและขอบฟุตบาทเพราะเชื่อว่าจะช่วยบรรเทาความเสียหาย กระแทกของน้ำได้ผู้ประกอบการร้านค้าคนนี้ก็บอกนะคะว่าปีนี้ไม่คิดว่าน้ำจะท่วมเขตตลาดเมืองเพชรบุรีได้มากขนาดนี้เพราะอาศัยอยู่ที่นี่มานานกว่า 53 ปีน้ำไม่เคยทะลักเข้าท่วมมายังตัวเมืองได้จึงไม่ได้หาอุปกรณ์ป้องกันน้ำท่วมไว้จึงต้องใช้ถุงกันน้ำแบบนี้เพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในตอนนี้ค่ะ
ช่วยกันกระแทกได้ค่ะกันน้ำที่ว่ารถวิ่งแรงๆเข้ามาช่วยรับแรงน้ำอะค่ะไม่ให้เข้าไปในบ้านเราค่ะ
ยอมสละหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตะกร้าใหม่
ใช่ค่ะดีกว่าค่ะเพราะว่าเราไปหาซื้อเนี่ยมันแพงกว่าแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องโยนทิ้ง
บุรีที่ไหลผ่านถึงกลางบ้านชาวชุมชนแยกตำรวจทางหลวงตำบลคลองกระแซงอำเภอเพชรบุรีเป็นภาพที่ยืนยันได้นะคะ บานเมืองยังคงมีจุดอ่อนไว้ที่ไม่สามารถป้องกันน้ำหรือว่าบล็อกน้ำเอาไว้ได้หลายจุดค่ะวันนี้ดิฉันลองเข้าไปในชุมชนริมแม่น้ำหลายจุดนะคะที่น้ำไหลหลากล้นคันข้ามน้ำอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็บางจุดกว้างประมาณ 10-20 เมตรสร้างความกังวลใจให้กับชาวบ้านอย่างมากเพราะว่าน้ำนั้นไหลเชี่ยวแรงไม่ต่างจาก พัดพาเข้าของเสียหายค่ะขณะที่ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการบูรณาการช่วยเหลือไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่าชุมชนแยกตำรวจทางหลวง น้ำทะลักคันกั้นน้ำแทบทุกปีแต่ปีนี้กลับดำเนินการป้องกันอย่างล่าช้าค่ะ
มาโทรไปเขาบอกว่าไม่มีคนมาทำเขาบอกไปบล็อกที่อื่นนี่บอกว่าที่นี่จำเป็นทำไมไม่มาบล็อกที่นี่ก่อนแต่ตามวัดก็บ่อย ถูกไหมล่ะทีนี้มันผ้าเนี่ยซุดเลยนะผ้าพี่ตรงนี้มันซุดอยู่แล้วมา20 ปีให้หลัง ช่วยเขาก็ไม่เห็นพูดว่ายังไงเขาบอกว่า มันเข้ายากมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
เมื่อช่วงใกล้ค่ำวันนี้ชลประทานเพชรบุรีก็ได้ลงพื้นที่สำรวจจุด น้ำเพชรบุรีก็ย้ำนะคะว่าปัญหาน้ำไหลทะลักข้ามคันดินบางจุดยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ลงแล้วค่อยสูบน้ำออกเท่านั้นซึ่งชลประทานก็คาดว่าพรุ่งนี้ระดับน้ำถึงจะค่อยๆลดลงค่ะ
พอประมาณ6 โมงเย็นเนี่ยลงไปที่ประมาณ150แล้วดังนั้นตรง150เนี่ยก็ยังส่งผลที่จะ ยังมีน้ำที่ค้างอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่นะครับทีนี้มันต้องใช้ระยะเวลาตรงนี้มันเกิดที่เขื่อนเพชรนะครับแต่นี้พอกว่าผลตรงนั้นจะมาเกิดตรงนี้เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณร่วม20 ชั่วโมงนะครับก็เป็นวันพรุ่งนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงนะครับจะเริ่มได้รับผลเหมือนกับที่เขื่อนเพชรก็คือลดลงอย่างต่อเนื่องนะฮะทีนี้ อย่างที่ถามด้วยว่าแนวที่เราวิ่งนั่งเรือตรวจกันดูเนี่ย เราเดิมเนี่ยเรามองไม่เห็นบริเวณนี้เพราะว่ามันท่วมเต็มไปหมดเลยว่ามันมีช่องขาดตรงไหนบ้างนะครับแต่พอมาพบช่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ทำให้การกู้เมืองเนี่ยเราอาจจะทำได้ช้าลงสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงฟันหลอบริเวณนี้ครับซึ่ง ตัวกำแพงกันตลิ่งของเราเนี่ยเราคิดว่ามันแข็งแรงอยู่ทางด้านท้ายตรงบริเวณตรงเมืองนะครับแต่กลายเป็นว่าช่องนี้มันขาดลงไปซึ่งถ้าจะให้กู้ได้จริงๆเราจะต้องกู้บริเวณนี้ด้วยนะครับแต่ทีนี้ดูแล้วน่าจะกู้ลำบากนะฮะแต่เราก็จำเป็นจะต้องที่จะปล่อยให้น้ำลดลงอย่างรวดเร็วในต่ำกว่าตลิ่งให้มันต่ำกว่าตลิ่งก่อนแล้วถึงเราจะเร่งสูบออกครับ
ชลประทานก็ย้ำนะคะว่าหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ3วันสถานการณ์ถึงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติพอได้ลดการระบายน้ำอ่างเก็บน้ำแม่ประจันลงแล้วแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าน้ำทะเลจะสูงขึ้นอีกหรือไม่ค่ะ ขณะนี้ที่ถนนเพชรเกษมที่จะมุ่งหน้าไปยังภาคใต้หลายจังหวัดนะคะตอนนี้ระดับน้ำก็มีการท่วมผิวการจราจรค่ะแต่ว่าหากประชาชนจะเดินทางมายังภาคใต้ก็ยังสามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้อยู่นะคะขณะเดียวกันในส่วนของการจราจรภายในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีตอนนี้เรียกว่าหลายเส้นทางได้มีการปิดการสัญจรชั่วคราวแล้วนะคะรถเล็กไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้แล้วค่ะซึ่งชลประทานก็คาดว่าภายในเวลา 14 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ระดับน้ำก็จะค่อยๆลดลงค่ะคุณพรวดีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณจิ